ข้าพเจ้านางสาวอาริยา อังสนุ ปฏิบัติหน้าที่หลักเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมการเรียนรู้พัฒนาผู้เรียนให้ก้าวหน้าในทุกวิถีทาง มีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย จัดการเรียนรู้โดยวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ แก้ปัญหา และวิจัยในชั้นเรียนอย่างเป็นระบบ มีการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่สถานศึกษากำหนด มีคุณธรรมและจริยธรรมตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผลงานความภาคภูมิใจอันเกิดจากการพัฒนาผู้เรียน ได้แก่ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี ประจำปีการศึกษา 2558 ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณของวิชาชีพทางการศึกษา เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน และได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 การสอบแข่งขันทักษะทางคณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น ครั้งที่ 35 ประจำปีการศึกษา 2562 เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน และได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ในการแข่งขันงานจอมพระนิทัศน์ 2020 ครั้งที่ 15 ประจำปีการศึกษา 2562 เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน และได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ในการสอบแข่งขันวิชาคณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษา การแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติ ประจำปีการศึกษา 2563 เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน และได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 การสอบแข่งขันโครงการอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ครั้งที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2563 เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การแข่งขันทักษะความสามารถทางวิชาการ Open House ชุมพลวิทย์ ประจำปีการศึกษา 2563 ข้าพเจ้าได้ยึดมั่นในอุดมการณ์และจิตวิญญาณความเป็นครูอันสูงส่ง พร้อมปฏิบัติหน้าที่ทุ่มเทกำลังกาย สติปัญญา พร้อมตั้งมั่นอยู่ในความสุจริต ยึดประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง และจะขอปฏิญาณว่าจะตั้งใจอบรมสั่งสอนศิษย์อย่างสุดความสามารถ ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์จนแตกฉานโดยไม่ปิดบังอำพราง